สวัสดีนะคะพบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะตอนนี้สับปะรดมาถึงแล้วนะคะ นี่สับปะรดมา ให้น้องๆช้างที่มาร่วมงานนะคะตักบาตรบนหลังช้างนะคะ ตอนนี้มาถึงที่แล้ว ควานจ่อยนะคะควานจ่อยมาส่งถึงที่เลยนะคะ ลงได้ไหม
แล้วก็มาลงจุด
โอ้ลมแรงจังเลย ลงได้ไหม
ให้เขามา
<laughs> ทำไมจะมาขอต้นไม้โบ เขาไว้ทำโบตา เห็นต้นไม้ใหญ่เด้เนาะ
ผู้ใดก็อยากได้แล้ว
ผู้ใดก็อยากได้
ให้มันไปถูถูเลยนะตัว
<laughs>
ขึ้นโตนึงก็สบายเลยแล้ว เนี่ยลงท้องกัน
จ้าแซงบนขี้เฮ้ยแซงบนขี้ดอกกันจุดๆล่ะ
สองจุดก็พอนี่จุดนี้อีกจุดนึงแล้วก็
นี่โมโตน้อยเด้ตา
ฮะ
2-3 จุดนั่นแหละ บงนี้ก็จุดหนึ่งแล้วก็ให้บงนี้จุดหนึ่งแล้วก็บงนั้นจุดหนึ่ง
ขอให้ไปนำทางที่เขายัง
ข้างๆน้ำ
จุดละน้อยละน้อย
เคยน้อยบ่เต็มรถแล้วเนาะ พ่อเอาจนเนาะ
ก็ได้
35
จังหวัดกาญก็ซื้อตามหาอย่างจังหวัดกาญเขาเอามาจาก ไกลๆเข้ามา
นี่ค่ะเต็มคันรถเลยนะคะ มาให้กับน้องๆช้างที่จะมาร่วม ตักบาตรบนหลังช้างนะคะหลายสิบเชือกเลยเนาะ นะคะก็ หลวงตาก็ปรับพื้นที่นะคะเพื่อที่จะ รองรับช้างที่จะมานะคะ โอ้สับปะรดนี่มาจากชัยภูมิเนาะตา มาจากชัยภูมินะคะ ตานี่บ่มีเวลาพักเลยเนาะ
พักกันจะไปโตตุนแล้วนี่
จะไปต้มเถิน โอ้เนาะ
สั่งโตตุน
ไอ้ดอกบนาเทียบปลาย เฮ้ย
โบยีกี้เยอะ
นี่
พวกก็ใจได้เด้อมึงกัดไล่สดจังเน่าเนาะ
บุญป้า
โอ้โหดิว่าจังเน่า
นี่ <laughs> มองบดิ่งบอแล้วก็ได้นังดิ่งบอ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ถ้าเอามาให้ช้างเรากินเนี่ยโอ้ได้หลายวันเลยนะคะ เป็น
สับปะรดมาแล้วเด้อสับปะรดมาแล้วเด้อควานช้าง
สับปะรดมาแล้วเด้อบ่
เอารถมาเข็นเด้อ
เอารถมากินเอาเด้อ
เอารถมาเข็นเอาบ่
รับประกันโลด
กัน
จะได้กินหมด
เฮ็ดจังไดสิกินเมืดบ่
3 ตันแล้วเร็ว
โอ้3 ตันเลยนี่
ไปตันเดี๋ยวแต่ให้เต้นเองเนาะ ซอยเองเต้นเอง เรียบยังอาจ
วันหลังเอาเมื่อคนละครึ่งอัด
จ้า เอาอยู่ตา เดี๋ยวก็สิสั่งให้สร้างหนูกินคือกันแหละ เพราะว่าหญ้าหาบ่มีแล้วเนาะหาหญ้าบ่ได้แล้ว
หายากหายาก
จ้า
มีขายอีก
บ่มีขายอีกนะ
มียาขาย
เนาะตา
โอ้ยไอ้ไปซ่าแล้ว ต้องมาซ่าไปชันโอ้
เออ ไอ้แรงนึงเนาะบ่เกิดมา
ไอ้แรง
คันไอ้เกิดมาก็ว่า
ก็มาไปกับพอบุญจ้าพอซะ
จ้า
แล้วลูกไปจะเศร้าบ่ได้ไป
เจรู้ดึกเลยบ่ตานี่ คือมองจริงแต่งไอ้เบย
อีตังรู ตีสอง อีโตเรากระต่ายตัวหนึ่ง
โอ้ก็รอน่ะกี่
เราไปตายเจอโมเราสหวันโมเราไปละ
อ่า นาโด
ใช่ในกีตาร์โมเราโซเซ่เราตัวนี้
โอ้
กีตาร์ลังโซเซ่เราก็อ่อน
จ้า หอมันเอาที่ปัดโดซะเองเน่าน่ะขี้น่ะบ่อ่อน
โมเราตัดละ
เออ
โมเราไปสัก6 โล6 โลละ
อ่า
เราอ่อนมาโม6 โล
อืม
แล้วก็จำดึงเลี้ยงคิวเนาะตู้ 4-5 โมงจังสอนโมไอ้
โอ้
จะตอนนี้ 5-6 ทุ่มหมูไปจอเอง บัวไปเองหรือบัวโตโกเองหรือ เลยจะบัวโตโกเองเอง ที่เตอก็ลากไป
แล้วมังก็ลาบ่เมาโคโดเมาโดเมาโดเลย ฮะลุง
ฮะ
มังก็ลาบ่เมาโคโดเลย
เมาโคโดฮะเนี่ยวะ
อ่า เออตะบีให้สั่งจอนอาเจียงให้จ่าคือโน่
เมาโคโดบุญสับปะรด
ดังยูเบอร์โทรไปว่านะ
มีเบอร์แกอยู่ ก็โทรหาแกแล้วถึงได้ให้แกมาส่งให้ เพราะว่าถ้าเราเอากับ10 โลเนี่ยมันจำนวนเยอะเนาะ เราก็ไม่มีคะแนนเยอะขนาดนั้นนะคะถ้าสั่งกับ
จำเลยจำตื้อหนูจำโน่
ใช่ ก็ต้องรอคิวนานค่ะ
ตาคนนั้นตาคนนี้
หุย หุยพึ่งคือหลายแท้ตาบัดนี้ พึ่งคืออยู่เทิงหัวข่อยหลาย
เอาชิ
นี่ค่ะพึ่งเต็มเลย ค่ะ
ไอ้ทุกคน ครับสวัสดี นี่สับปะรดก็ มาจากชัยภูมินะครับไกลมากเลยนะครับ ระยะทางก็300กว่าโล ก็มาเตรียมการเอาไว้นะครับช้างจะได้
ตอนนี้กำลังเอาสับปะรดลงนะคะ
กินนะครับ มีสับปะรดด้วย
หนึ่งคันรถเลยนะคะ
ล่วงไอ้เจ้าเนี่ยปืนไปแน่
ฮะ
รองานนะครับ
ล่วงไอ้เจ้าเนี่ยปืนไป
จะมาถึง หักปั่นจักรยาน
โอ้ย
ได้
เตะกายจัดเดียวแล้ว
นั่นเหรอ
บ่ดูเนอะบ่เน่ปัดที่ฮะเนี่ยฮะ
ตังกีโยโมสักได้นี่เป็น
ตอนนี้แม่ควานก็มา เฝ้า เขาลงสับปะรดให้น้องๆช้างนะคะเพราะว่าต้องมาบอกจุดว่า ลงตรงไหนบ้างเนาะ เพราะว่า
ไอ้เราให้กล้องบ่
จ้าป้อน
ป้อนให้บนนี้
จ้าแล้วก็ข้างๆ จ้า เพราะว่าต้อง มาดูว่าให้ลงตรงไหนบ้างเนาะเพราะว่า เจ้าอาวาสให้มาดูนะคะ ให้มาช่วยประสานงานให้นะคะ เขาจะไปลงข้างๆไปนู่นนะคะ
ธรรมชาติไม่เหลือนะครับ เราลึกๆนะครับ ที่ครับ
ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยเต็มแบบว่าเขา คุณตาอัดมาให้แน่นเลยนะคะเพราะว่า <laughs> แม่ควานบอกว่าเอามาร่วม งานบุญตักบาตรบนหลังช้างคุณตาก็เลยอัดมาให้น้องๆช้างได้เต็มที่เลยนะคะ ให้น้องๆได้กินด้วยเนาะ ก็เหมือนคุณตาได้ร่วมบุญด้วยนะคะ นะคะอยู่นู่นกองหนึ่ง เอาไว้นี่กองหนึ่ง
เช้าเลยตอนเช้าไม่ต้องไปกินที่ไหน
อะไรตา
มาแต่เช้าเลยไม่ต้องไปกินที่ไหน
อ๋อมาแต่เช้าเลย คุณตาบอกว่าเอาช้างมาแต่เช้าเลยไม่ต้องไปกินที่ไหนใช่ไหม คือให้ไว้เป็นจุดๆเพราะว่าช้างมา หลายเชือกเนาะให้เขายืนกินเป็นกลุ่มๆนะคะกว่าจะได้เริ่มงานเนาะ กว่าน้องช้างจะได้เริ่มงานก็ให้ได้มีอาหารกินนะคะ เพราะว่าช้างถ้าไม่มีอาหารกินก็จะหงุดหงิดหน่อยเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ในช่องงามโชค Family นะครับ วางไว้ข้างๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับในช่องงามโชค Family ครับผมสวัสดีครับ